โอเคครับ อยู่กันมืดเลยครับกับ Mitsubishi Triton นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ตัวนี้ติดตั้งจอ Android นะฮะ เป็นจอ Android ขนาดใหญ่นะฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ สิบ นิ้วฮะ เต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น แรม สอง รอม สามสิบสอง นะครับ เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด แล้วนะฮะ นี่นะครับ ปรับแสงสักนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ติดตั้งกล้องบันทึกระบบ Android ด้วยนะฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะ เล็กๆฮะ แบบนี้ฮะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ครับ แบบนี้ฮะ อันนี้เป็นกล้องบันทึกระบบ Android นะฮะ แสดงผลผ่านหน้าจอ Android ฮะ โดยการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ดึงลงมาแบบนี้ฮะ นี่ครับ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Traffic Safety นะฮะ ตัวนี้กดปุ๊บ แสดงผลการบันทึกถึงกล้องหน้าเลยนะครับ ทันทีฮะ ไม่ยากนะครับ การเรียกดูการเซตค่าทำผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ ตัวนี้ฮะ ไม่ยากเลยนะครับ ตรงนี้ฮะ กดมาฮะ นะครับ เข้าแฟ้มนะครับ แล้วก็เลือกดูได้เลยฮะ นี่ครับ มีการบันทึกอยู่นะฮะ นี่มีการบันทึกอยู่ มีการเล่นไฟล์บันทึกนะครับ โอเค กลับที่ Home ฮะ นี่ครับ หน้าจอของฟีเจอร์การใช้งานครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ แสดงผลกล้องถอยนะฮะ ตัวนี้ฮะ เนี่ยครบครันเลยนะครับ เป็นระบบสั่งเสียงไทยนะฮะ แรมสอง รอม สามสิบสอง นะครับ หน้าจอแอปพลิเคชันนี้ฮะ ครบเลย เรียกดูผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะ Traffic Safety ฮะ กดลงไปครับ เป็นกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะ ที่กำลังฮิตตอนนี้ฮะ โอเคนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันก็ที่เราคุ้นเคยกันมี YouTube นะฮะ เป็นระบบสั่งเสียงด้วยนะฮะ ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะ ใช้สั่งเสียงได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ นี่ฮะ YouTube นะครับสัญญาณเน็ตอาจจะอ่อนไปหน่อยนะฮะเลยช้านิดนึงครับ เนี่ยครับ คมชัดหน้าจอ capacitive แท้นะครับ รับประกันยาวนานถึง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ สำหรับใครที่ใช้ All New นะครับ Triton อยู่สนใจที่จะติดตั้งนะครับ จอ Android รุ่นนี้ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง YouTube Studio รวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ